นิทานก่อนนอนเรื่องตุ๊กแกกับตะขาบโดยแอปเปิลสุวิมนตุกแกตุกแกสิ้นเสียงร้องของตุกแกสายตาของมันก็จับจ้องไปที่ตะขาบตัวหนึ่งมันคิดในใจว่าวันนี้เราจะต้องกินตะขาบตัวนี้ให้ได้แล้วมันก็ได้เคลื่อนตัวคืบคลานไปอย่างช้าช้าเมื่อมันเข้าไปถึงตัวตะขาบก็ได้จับกินถึงมันจะรู้ว่าตะขาบตัวนี้มีพิษร้าย แต่เจ้าตุ๊กแกก็หาได้เกรงกลัวแต่อย่างใดขณะที่มันกำลังกินเจ้าตะขาบก็โดนพิษของตะขาบทำให้เจ้าตุ๊กแกค่อยๆเจ็บปวดถึงแม้มันจะเจ็บปวดจากพิษของตะขาบแต่มันก็กินเจ้าตะขาบจนหมดทั้งตัวไม่นานพิษของตะขาบก็กำเริบมากขึ้นเจ้าตุ๊กแกคิดในใจว่าเราไม่น่ากินเจ้าตะขาบเลย พราะพิษของมันค่อยๆเพิ่มความรุนแรงมากขึ้นและเมื่อเวลาผ่านไปไม่นานเจ้าตุ๊กแกก็ทนพิษของตะขาบไม่ไหวสิ้นใจตายไปนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าทาระนงตัวโดยไม่เกรงกลัวในสิ่งที่คาดไม่ถึง Bedtime Story about Gecko and Centipede by Apple Sui w Mon Gecko Gecko The Gecko's Cry Has Stopped His eyes fell on a centipede. He thought to himself that today we must eat this centipede. Then it moved and crawled slowly. When it reached the centipede, it was eaten. Even though he knew that this centipede was poisonous, but the gecko was not afraid at all. While it was eating, the centipede got hit by centipede venom, causing the gecko to gradually experience pain even if it hurts from the centipede's venom, but it ate the whole centipede. Soon the centipede's venom became worse. The gecko thought to himself, We shouldn't eat the centipede. Because its poison gradually increased in intensity. And as soon as time passed, the gecko couldn't stand the centipede's venom. Died. This story teaches us that do not be arrogant without fear of the unexpected.